แห้ง
เพิ่งเขาเด้อจ้ะนี่ โอ้ย โอ้ย ขาอวบคัก อุ้ย ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ย จุ่มหนึ่งค่ะ แป้งเด้อจ้ะ ข้าวแป้งกำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดรวมเนาะว่าเฉิด
แม่น
นี่สิไปแกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดงามคัก
หลายแฮง เพิ่นถูกฝนมาแฮง
ผักอีตู่ลาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับนี่ มื้อนี้เจอกันป่าอยู่บ้านเลยครับผม แบบ <laughs> สิบ่ค่อยได้เข้านะครับ ป่าอยู่บ้านนี้ โอ้
ไปแต่ทางอื่น
แม่น ไปทางอื่นซะมากกว่านะครับผม ป่าอยู่บ้านนี่สิบ่ค่อยได้เข้าได้หาเนาะ ถ้าเห็ดก็เห็นหมู่ชาวบ้านเพิ่นเก็บกันเนาะ ป่าอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็เก็บอยู่ แต่ว่าเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้องเนาะ ช่วงออกใหม่ๆนี่เห็ดเผิ้งออกคักอีหลี แล้วก็เพราะว่าปีที่แล้วน้ำท่วม ปีนี้เห็ดเผิ้งออกหลาย แต่ว่าพวกเห็ดระโงกนี่สิบ่เห็นเลยเนาะ สาวกิมเนาะ ระโงกปีนี้บ่เห็นเลยเด้อครับ ที่มีแต่เห็ดเผิ้งกับเห็ดตะไคร้เนาะ เดี๋ยวเฮามาลุยป่าอยู่บ้านกันพี่น้อง ป่าอยู่บ้านเฮาครับ ประมาณนี้นะครับผม
ก็มาเลาะเบิ่งค่ะว่า
แม่นครับ
เห็ดเขาออกบ่ค่ะพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้ามาโดนละเนาะ
โอ้ย โดนแล้วครับ เพราะบ่ค่อยได้เข้าเลย
จ้า ก็มาเลาะเบิ่งแถวบ้าน
แม่นครับ ก็ได้หาตั้งแต่พู้นเห็ดเผิ้งใหม่ๆพู้นเนาะ
จ้า
แล้วก็ตะลุยทางเหนืออย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็มาลุยทางบ้านเบิ่งเนาะ
ก็มาลุ้นมาชมนำกันค่ะ
แม่นครับผม
ว่าสาวจิมสิได้บ่เนาะ สิหมานบ่มื้อนี้จ้ะ
ครับผม
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม ไปลุยกันเลย นี่ เขามาเจอ อุ้ย เห็ดเผิ้งคือดอกงามมาแท้
เห็ดเผิ้งเขา
เนาะ ดอกงามคัก
ข้างทางเลยค่ะ
อุ้ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ
พี่น้อง
ดอกใหญ่แฮง
เผิ้งเขาเด้อจ้ะนี่ อุ้
ย บ่พอเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ดีค่ะคุณ ดอก
เบิ่งดอกนั้น ดอกนั้นคือกระหล่มปางงาง อ๋อ โดนแมงแทะบ่
โดนแมงแทะจ้ะ
อุ้ย พี่น้อง ตะแกรงเสียบเด้อครับนี่ มื้อหนึ่งก็ไปเก็บเห็ดเผิ้งขะโดงมาเนาะ อยู่ทางเขตไอ้จังหวัดศรีสะเกษ เขาเป่งเลยครับผม
เป็นใหญ่ค่ะๆ
ดอกใหญ่ๆงาม
บางว่า
ขาไหม สำเห็ดตะไคร้เลยเนาะ
เห็ดข้าวแป้งค่ะ
ตัวนี้แหละพี่น้อง แกงเสียบเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวมารอเบิ่งเห็ดตับเต่าเด้อครับผม เพราะว่าช่วงนี้เห็นเพิ่นเก็บเห็ดตับเต่าเนาะ สาวกิมเนาะ
จ้ะ
เห็นเพิ่นเก็บเห็ดตับเต่าลงเฟซลงไลน์อยู่ นำบ้านนี่แหละ เดี๋ยวมารอเบิ่งหม่องเฮาเคยเก็บ ยังมีอยู่ โอ้ ดีๆ มาก็มีอีหลี
กำลังเนาะ น้อยๆ
กำลังน้อยๆ ก็ว่ามาเห็นแล้วเก็บโลดพี่น้อง
เพราะว่าก็หาคือกันเนาะ
เนียน ดอกกำลังงาม แต่เมื่อนั้นเห็นขายอยู่ตลาดเนาะ ตลาดอยู่บ้านดอกส่ำนี้ล่ะ เก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องมื้อนี้ อยู่ริมหนองน้ำ
ออกน้ำห่างไหม
<laughs> บนนี้ตัวเขาเคยเก็บปีนั้นแม่เนาะ
จ้ะ อยู่ติดน้ำเลยค่ะ ฝนใหม่จังมากะถ่วม
แม่นเจ้าน้อยก็บ่ได้เก็บแล้ว ดอกนี้กำลังงาม
โอ้ย ขาอวบคัก
หาไปหามาก็ได้4-5ดอกอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีก2-3บ่อนเนาะสกิมเนาะ
ดอกสำนีกำลังแกงแสบเลยจ้ะ
เพิ่นเข้าดอกงามเนาะ
ไม่มีดอกเดียวค่ะ
เสียแต่บ่หลายพี่น้อง
บ่มีหมูเลยดอกเดียวขอรอ
เพิ่นขาลายพี่น้อง นี่ก็สิได้ทุกชนิดเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แกงเป็นเห็ดรวมเลยเนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่จ้ะ ขาเพิ่นมักเน่า อยู่นี่มี3ดอกค่ะพี่น้อง
ก้อยแซ่บเด้อพี่น้องขาลายตัวนี้
ดอกใหญ่ดีเนาะค่ะเห็ดข้าวแป้งเด้อจ้ะ แป้งเด้อจ้ะ ข้าวแป้งกำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดรวมเนาะว่าเฉิด
นี่ขาแต่ละโงกเนาะปลานี่เนาะ ละโงกบ่ออกเลยเด้อครับปลานี่ ปีที่ผ่านมาได้เก็บเด้อครับผมได้เก็บตลอดครับละโงกปีนี้ น้ำท่วมปีที่แล้วปีนี้เห็ดละโงกบ่เห็นเลยครับบ่มีได้ยินข่าวว่าผู้ใดได้เห็ดละโงกเลย เฮ็ดหยังคือนางเฝ้าก็จอด
เฮ็ดเผิงกำผา
โอ้ย
เฮ็ดเผิงกำผาพี่น้อง
เนาะบักยางงามบ่พี่น้อง
กำผาคักเนาะเอ้ย แถมบ่สมบูรณ์อีก
ความสนุกตื่นเต้นอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง อยากได้ไปแกงโชว์พี่น้องอยู่มื้อนี้เนาะ แกงเห็ดโชว์พี่น้องอยู่มื้อนี้ อยากกลับไปเหนือจากหลอบอยู่ด้วยครับผมถ้าเห็ดออกอยากกลับไปอยู่ เนาะ มองเฮาอยู่ที่เขาออกว่าละเห็ด
มีสองดอก เขาแปลงเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เอาเบิดเห็ดจ้ะ
เอาทุกเม็ด
ตับเต่า
ตับเต่า เจอตับเต่าแล้วพี่น้อง
อยู่นี่เห็นสามดอกเนาะ กำลังงามๆเลยค่ะพี่น้องกำลังจูมเลยค่ะ นี่ค่ะ
ครับไปเอามาก แต่แกงใหญ่หนึ่งเลือพี่น้องบัดทีนี้
ตับเต่าเพิ่น แนมยากคือกันเนาะ
แม่นแนมยากครับ
ดอกดำๆกลมกลืนกับใบใหม่ครับ นี่ดอกใหญ่เพิ่นนี่ค่ะ
ถ้าพอหมู่ใหญ่ๆเขาเนี่ยเอาไปบ่เบิดดอกพี่น้อง
เนาะ
ดอกกำลังพอแกงเลยครับนี่
มันออกบ่หลายอุ้ย
กำลังพอดีเนาะ
สวยงาม
จุ่มกำลังงามพี่น้อง
ยางผ่านบ่เห็นเด้อค่ะ
ยางผ่านเห็นยางกลับมาเขาเห็นพูดนั่น
จูมหน่อยเขา
จุ่มน้อยๆ
กำลังแกงเสียบ
เอ้ามื้อนี้ก็ได้แกงอยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้
จ้า ว่าแต่สิบ่หมานเนาะ
แม่นครับ ตับเต่าเขาสิออกป่าลักษณะนี้แหละพี่น้อง บางครั้งก็เหมือนว่าเขาบ่ออกนะครับบางทีเขามาคนอื่นเขาเก็บไปแล้วก็มี เพราะเหตุผลนี่เขาเคยออกบ่อนนะเขาจะออกบ่อนนะ
ดอกหนึง
ใช่
ดำดำเนี่ยมาเห็นเขาง่ายๆเด้อ
ใส่โอ้ ย
ดำแห้งค่ะ
ดำแห้ง
มึงว่ะสี
ดำจนเนี่ยบ่เห็นเลย เฮ้ยพี่น้องพูดนะ
ใส่สายตาเล่งอย่างคักเลยค่ะ
ดำแห้ง
โอ้จุ่มนึงค่ะ
ย่างไปย่างมาก็เห็นแต่ละดอกเลยพี่น้อง
เรื่อยๆจ้ะ
พูดนะ โอ้ยขาไหมเนาะ
กำลังแกงเลยสำนี้
ดอกดีไหม ขาไหม้
อุ ย
พูดนะ เนื้อแน่นๆเนาะ นี่เขาเข้าบ้านเนาะ
จ้าผลงานของเราค่ะ กะไต่แกงหนึ่งเนาะค่ะกะสิเข้าบ้านเนาะว่าเฉิดเข้าบ้านไปแกงให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง
ครับผม เห็ดตับเต่ามีแต่จุ่มงามเลยครับนี่
จ้า
บ่มีดอกเสียเลยเนาะ มีแต่ดอกแบบกินได้เลยครับผมพูดนะ เอ้าพี่น้องเดี๋ยวเขาเข้าบ้านพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปเก็บผัก ไปเก็บอยู่บ้านพุ่นเนาะ
จ้าเก็บผักไปใส่แกงเห็ดเนาะค่ะไปเก็บอยู่บ้านแม่สะจิมจ้า
แม่นครับ เดี๋ยวไปครับไปเก็บผักติ๋วผักอีตูลาวยอดบักบวบ อีหยังอีกบักพริก
พริกค่ะ
พริกเขือ
เก็บอยู่เฮือน
แม่นครับ
แม่สะจิมแล้วก็สิไปแกงอยู่บ้านเนาะค่ะแกงให้พี่น้องเบิ่งจ้า
ครับผม ที่จริงผักติ๋วในป่าก็มีดอกแต่ว่าเราบ่ได้เก็บเนาะแต่ว่าเราสิไปเก็บในบ้านตัวนี้บ่มียอดเนาะแต่หม่องเก็บมีอยู่พี่น้องแต่เราบ่เก็บเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บอยู่บ้านหม่องเดียวเนาะ
จ้า ค่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านครับผม มาถึงบ้านแล้วพี่น้องป๊าดยอดบักบัวไหม
งามเนาะ
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> งามเฮง
สารล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยลวกกินกับป่นเนาะ ต้องป่นปลาดุกแม่แบบนี้เนาะ ป่นปลาดุกแบบไอ้ ตำหยาบๆเนี่ย
หมดแดงหมดแดง
หมดแล้วแถวนี้ แต่ก่อนเป็นต้นบักม่วงได้แถวนี้
แกงใส่เห็ดเนาะจ้ะ
โอ้ย
บ่ทันฮอดบ้านหรอกพี่น้องแวะก่อน
แวะก่อน
แวะเก็บยอดบวบก่อนเนาะ
ยอดบักบัวมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะโอ้ยสิ
แดงกัน
หลายคัก
ยอดบัวยอดผักปังหลายแฮงค่ะ
ผักปังก็หลายเกิดเองเด้เนาะ
แม่เพิ่นปลูกจ้าเพิ่นมันก็ปลูกไว้แต่ด้นละเพิ่นก็เม็ดเพิ่นก็
ปลูกบ่ อ๋อแม่นเขาก็ร่วงลงมา
พอเป็นเม็ด ก็ร่วงเกิดไป
เกิดทุกปีเขาเกิดทุกปีอยู่แล้วพี่น้องงามๆ
ทั่วสวนน่ะโลด
อ๋อพุ่นทางใน
สวยๆอยู่หลายค่ะ
เก็บรวยสวยอยู่
ไปกินเก็บไปลวกแจ่ว
ย่างมาโลดบ่มีหยังดอกแถวนี้
ซุมื้อ แจ่วป่นปลาทู ลวกแจ่วป่นปลาทูเนาะ อันนี้สิไปแกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ด
โอ้ย
งามคัก เก็บเอาแนวอื่นพานี่
ไป
หมดก็พอหมด
ไปเก็บไผ่ตูกับบักพริกค่ะ
แม่นครับ
ผักเขาผักติ๋วนำเนาะ
แม่น เบิ่งยอดผักปังพี่น้องโอ้ย
คุณจิมสิเก็บไปไว้ต้มแจ่วป่นมื้อแลง
ตบเกลียวเวลาเป็นลื่นๆเนาะเวลานี้
จ้า
เวลาลวกเป็นลื่นๆแห่งเด็ดแห่งโป่งเด้อพี่น้องผักมัน
ไปลวกแจ่ว ยอดผักปังเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ลำบักใส่ปุ๋ยบ่ลำบักรดน้ำ
พี่น้องบางท่านเพิ่น อาจสิบ่เคยกินเนาะ
แม่นครับ
แต่บางท่านเพิ่นก็อาจสิเคยกินจ้ะ
มีขายตามตลาดเด้เนาะ
ก็มีเป็นบางพื้นที่แหละ
ตลาดบ้านๆมันเก็บไปขายเบิ่งยอดเพิ่นพุ่นน่ะป๊าด คักดีพี่น้อง
มีแต่ยอดงามแฮง
หลายแฮง งามๆ ผักปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง พี่นะเบิ่ง เลยสวยอยู่พุ่นน่ะ เก็บเอา
ผักแจ่วเฮาก็จั่งซี้แหละค่ะนำหัวนำสวน
แม่นครับ
มีแต่มาเก็บนำ หัวนำสวน ลวกแจ่วจ้ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะผักก็โป่งเต็ม
นี่ เราเคยเห็น ผักสวนครัวรั้วกินได้บ่
จ้า
นี่ก็งาม อุ๊ยอวบดีเนาะนี่แหม่หม้องนี้ยอดอวบเนาะ
แม่นค่ะบ่อนนี้เด็ดดีเด้
แห่งเด็ดแห่งโป่ง
แฮ่งเด็ดแฮ่งโป่งจ้ะ
ไปเก็บผักอีตู่ลาวกะพริกเนาะผักติ้วบ่ท่านี้
ผักติ๋ว จ้ะ
ยอดผักติ้ว <laughs> งาเดียวพอ
ยอดผักติ๋วแม่พี่น้อง
เพราะตระกูลผักติ้วนี่ฮะยิ่งตัดยิ่งแตกเด้อพี่น้อง
เพิ่นตัดเบิ่ง
ป๊าด เบิ่ง
มีแต่ยอดเลยค่ะฝนทึงๆหลายแฮง
อุ้ยยอดงามคัก
เพิ่นถูกฝนมาแฮงโป่งคักเนาะ
พี่น้องเห็นกับสวรรค์เด้เนาะ งามคักงามเลย
ใส่แกงเห็ดเด้อจ้ะ ไปแจ่วก็ได้เนาะนี่เนาะ
แห่งเด็ดแห่งโป่งเด้อพี่น้องนี่
โอ้หลาย
หลายโพด
หลายโพดหลายโพด
ทั้งพี่ โอ้ทั้งเทิงเห็นบ่โอ้เห็นบ่กองลงมาพุ่นน่ะ
หลายค่ะ
ระวังเด้อ
เป็นยอดงามๆเลย
พอแล้ววะได้สมแห้งดิ
เอาไว้แจ่วนำ
ไว้เกี่ยวครับ
แจ่วลาบปลาดุกเด้อ
แม่น
ถือกันค่ะ
ถือกันแห้ง ไป
เลยเนาะช่วงนี้หน้าฝนผัก
แม่นงาม
เพิ่นหลายค่ะ
เขาได้น้ำธรรมชาติน้ำฝนก็เลยงาม
พริกนี่เพิ่นมีความหอมเนาะ
แม่น
หอมแล้วก็เผ็ด
เผ็ดคือกันพี่น้อง
จ้า พริกเครือเขาเอิ้นจ้ะพี่น้องพริกหรือว่าพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะ เก็บส่ำนี้พอเนาะบ่
แม่นส่ำนี้พอเก็บไปพอได้กินครับผม
จ้าถ้าสิกินเฮาก็มาเก็บใหม่ค่ะ มาถึงบ้านกันเนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะก็สิลวกเห็ดตับเต่าเขาออกก่อนจ้ะพี่น้องเอาน้ำ
ลวกเอาน้ำเขาออก
จ้ะเอาน้ำคิ้วเขาออกเนาะค่ะ จะค่อยเอามาแกงค่ะ
แม่นครับผม
เห็ดตับเต่านี่เพิ่นจะมีกลิ่นไอ้
กินเฉพาะตัวของเขาอยู่
จ้ะกินเฉพาะโตของเพิ่น
ก็บ่ได้น้อยปานใดเด้อพี่น้องแกงบักใหญ่หนึ่งเด้อครับนี่
เห็ด
ลวกแล้วแล้ว
จ้ะลวกแล้วค่ะต้มเอาน้ำคิ้วเขาออกค่ะพี่น้อง
แม่นครับเห็ดตับเต่านี่ต้มแล้วเขาจะออกสีนี้เด้อครับผม
นี่เห็ดอันนี้เฮาเห็ดรวมจ้ะแล้วก็มา
ตำเครื่อง
ตำเครื่องค่ะมีพริกหอมกระเทียมซะนี่แหละจ้ะพริกหอมกระเทียมตำลงไปใส่เกลือเล็กน้อยเอาเห็ดใส่ก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวพอเห็ดเขาก็สุกแล้วเนาะส่วนหนึ่งล่ะ
ต้องเดี๋ยวใส่เครื่องทีหลังก็ได้ค่ะใส่ตะไคร้เนาะ
ผักเขาก็สิใส่ไปเลยเนาะใส่กิม
จ้ะสิใส่ผักติ๋วก่อนค่ะเดี๋ยวยอดบักบัวเฮาสิใส่รอเห็ดสิสุกพุ่นแหละพี่น้องผักติ๋วเฮาก็ใส่บ่ต้องใส่เบิดดอกเนาะ
เดี๋ยวก็สิส้มโพด
ส้มหลายก็บ่แซ่บเด้อจ้ะ
ส้มแล้วแก่ยากเด้
จ้ะ
เดี๋ยวหมื้อนี้ใส่ทีหลังเนาะโดด
เหลือน้ำปลาแดก บีบใส่ลงไป น้ำปลาร้า
ใส่ผักนะครับ
ใส่ยอดบัวบวบก่อนเด้อจ้ะ ยอดบัวบวบให้เขาเดือดยอดบัวบวบเขาสุกก่อนจะค่อยปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง
หอมเลยพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปใส่ผงพิเศษ
ผงวิเศษค่ะผงเทวดา
ผงมหัศจรรย์ผงเทวดา
<laughs> ใส่หลายแสบหลายค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่น้อยแสบน้อย
บ่ใส่บ่แซ่บ
บ่ใส่บ่แสบค่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ
บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ
น้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ เอากระซิมเบิ่งเนาะ
สุดท้าย
ไผ่ตู
ใส่ผักลงไปผักอีตูลาว
ค่ะ
ลูกโดดใส่บ่ลูกโดดขวดใส่เลยลูกโดด
อ่ะ เออ
สวัสดีครับพร้อมรับประทานพี่น้อง
หอม
เห็ดตับเต่าว่ากระดอกเขาดำๆคำๆเวลาสุกแล้วเขาออกสีนี้ด้วยครับนี่
หอมไผ่ตู จ้าออกสี
เป็นสีนี้ครับ
น้ำตาลเนาะนี่ออกสีนี่แหละค่ะ
เวลากินก็เลือดเลือดเลือดคือกินตับนี่วะประมาณนี้วะเนาะ เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยตาเสียบคักเลยนะ
แกงเห็ดตับเต่าค่ะเห็ดรวมเฮาหามายามมื้อเช้า
เอา
หามาก็เฮ็ดแกงเลยค่ะแกงกินกับข้าวเนาะมื้อนี้จ้ะพี่น้องของจากป่าธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะ
แม่นครับ หาเช้ากินเที่ยง
หาเช้ากินเที่ยง เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่ง
<laughs> บ่ได้ หาเช้ากินแลงเด้อพี่น้องหาเช้ากินเที่ยง
แซ่บ หอมผักคะหอมผักอีตูลาว
ก็สินึบๆเลยเนาะเห็ดตับเต่าเนาะนึบๆนึบๆนุ่มๆลื่นๆนะพี่น้อง
จ้า
นี่ พี่น้องบางคนเพิ่นอาจสิบ่เคยกินเนาะ
แซ่บค่ะ
ใส่ลูกโดดนำแหน่
แซ่บเลยค่ะพี่น้อง
สุดยอดอาหารตากจากธรรมชาติเด้อผมอาหารตามฤดูกาลเนาะแต่ว่าปีนึงก็ออกหลายครั้งหลายหนเด้อครับเห็ดตับเต่านี่ ทุกครั้งที่มีฝนตกเขาจะออกเลย นี่
ฮ้อน
ฮ้อนแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ไล่พี่ละน้องนะครับผมบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะกินส่ำนี้ละ
จ้า ซิมเบิ่งก่อน
หน้าตาแกงเห็ดของเฮาเด้อครับผมเห็ดตับเต่านี่ นะครับผมดอกส่ำนี้กำลังพอแกงครับกำลังตะมุตะมีเนาะ
จ้า
แต่ดอกเขาบานๆเนี่ยเขาก็บ่เป็นตะแกงเนาะเขาสิออกเล่นๆเนาะ
จ้ากะแล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่นครับผม
แต่ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นจะมักดอกบานๆเด้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีแข้วหยำเพิ่น
แม่น ครับผมแล้วก็มีบางคอมเมนต์ว่าเป็นหยังตอกบานต้องให้แต่คนเฒ่ากิน <laughs> นั่นคือสาเหตุ <laughs> สกิมลาพี่ลาน้องครับ
จ้า กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็ไปเก็บเห็ดนำป่าแล้วก็มาแกง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็มาแกง แกงกินข้าวเช้าจ้ะแต่ก็จักโมงแล้วดูตอนนี้เกือบเที่ยงแล้ววะ
เที่ยงแล้ว อีก20 นาทีเที่ยง
จ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สาวจิ๋มกะบ่มีหยังหลายจ้ะกะขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะเป็นกำลังใจให้บ่าวเฉิดสาวจิ๋มตลอดมาเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ